สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพิชวอตวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่มีทั้งความคุ้มค่าคุ้มราคา และสเปคจัดเต็มมากๆในราคาไม่เกิน สามพัน บาทครับ กับนาฬิการุ่นนี้ Kieslect Actor นั่นเองนะครับ บอกเลยตอนที่ผมเห็นข้อมูลนาฬิการุ่นนี้นะผมแปลกใจกับอะไรหลาย ๆ อย่างของนาฬิการุ่นนี้มาก ๆ ขอยกตัวอย่างเช่น ในส่วนของหน้าปัดนาฬิกาเพื่อนๆดูหน้าปัดนาฬิกาตอนนี้นะครับมันกำลัง run ด้วยความสวยงามนะครับหน้าปัดของนาฬิการุ่นนี้เฮ้ยมันเจ๋ง มันให้หน้าปัดแบบ AMOLED แอล ที พี โอ มา ซึ่งปกติแล้วหน้าปัดแบบ AMOLED แอล ที พี โอ เนี่ยนะครับ มันจะอยู่กับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนราคาแพงๆ เช่น iPhone สิบสาม นะครับ Galaxy Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง เอส ยี่สิบสาม ข้อดีคือมันจะแสดงสีสันที่มีความสดใส มีความชัดเจน มีความคมชัด แล้วก็ประหยัดพลังงาน นี่คือจุดเด่นข้อที่หนึ่งที่ผมรู้สึกเลยว่านาฬิการุ่นนี้มีความน่าสนใจ ต่อมาจุดเด่นข้อที่สองครับ ไอนาฬิการุ่นนี้ราคาไม่เกิน สามพัน เนี่ยบอกเลยว่าให้ชิปการประมวลผลนะครับเป็นแบบ สี่ แกนหรือ Quad Core เลยทีเดียวนะครับ ถ้าเป็นนาฬิกาทั่วไปมันจะให้มาประมาณ Dual Core หรือ สอง Core นั่นเอง เฮ้ยแค่ข้อที่ สอง มันก็เจ๋งแล้ว แล้วคราวนี้ไปดูข้อที่ สาม กัน ข้อที่ สาม ก็เป็นอะไรที่ผมค่อนข้างชอบนะ คือนาฬิการุ่นนี้นะครับมีการผ่านมาตรฐานการดำน้ำ PADI มาด้วย ผมไม่ค่อยเจอนาฬิกาสมาร์ทวอทช์รุ่นไหนที่ผ่านมาตรฐาน PADI รุ่นนี้มันสามารถกันน้ำได้มากถึง ห้า เอ ที เอ็ม แล้วก็พอผ่านมาตรฐาน PADI หรือมาตรฐานเกี่ยวกับนาฬิกาดำน้ำเนี่ยนะครับ มันทำให้เราสามารถมั่นใจได้เลยว่านาฬิการุ่นนี้สามารถใส่ว่ายน้ำได้นั่นเองนะครับ นี่คือ สาม ข้อที่ผมชอบกับนาฬิการุ่นนี้มากๆ จนต้องสั่งมารีวิวในวันนี้นั่นเองนะครับ นี่คือนาฬิกา Kieslect Actor นั่นเองนะครับอ่ะแต่ต้องบอกก่อน ผมไม่เพียงแต่จะมารีวิวในส่วนของข้อดีนะ ผมจะมารีวิวข้อเสียด้วยว่ารุ่นนี้มันมีข้อเสียหรือข้อด้อยอย่างไรบ้างนะครับ เอาล่ะก่อนอื่นเลยอ้อเดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงงานดีไซน์นิดนึง งานดีไซน์ต้องบอกเลย Kieslect นะครับ มันจะเป็นบริษัทที่เน้นงานดีไซน์เป็นสำคัญนะครับ งานดีไซน์ของเขาเนี่ยจัดว่าเป็นงานดีไซน์ระดับโลกที่มีความสวยงาม ให้เพื่อนๆดูนะ รุ่นนี้จุดเด่นของงานดีไซน์คือหน้าจอให้มาให้มาใหญ่ให้มาขนาดใหญ่ถึง หนึ่งจุดหก นิ้ว ซึ่งถ้าเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ทั่วไปอ่ะหน้าจอมันจะใหญ่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่สาม นิ้วเท่านั้น แต่รุ่นนี้ให้มามากถึง หนึ่ง เอ่อ หนึ่งจุดหก นิ้วนะครับ แล้วเพื่อนๆดูที่ขอบนาฬิกาส่วนนี้ ขอบตรงนี้แหละคือจุดเด่นเห็นไหม มันมีในส่วนของเอ่อที่เป็นเข็มทิศมาด้วยคือ N นะครับ E S ตรงนี้นะครับ แล้วตัวขอบของเขาเนี่ยทำมาจากเซรามิกทั้งหมดเลย ตรงนี้แหละที่ผมชอบครับ ขอบเซรามิกมันจะมีความแวววาว และความแวววาวแบบนี้นะครับ มันจะอยู่กับเราเป็น สิบ สิบ ปีเลย และความคงทนครับ ขอบเซรามิกเนี่ยมันจะทนทานกว่าโลหะ แล้วก็แข็งแรงกว่าในส่วนของเรซิน นี่คือจุดที่ผมชอบ แล้วเพื่อนๆดูอีกจุดหนึ่งนะที่ผมชอบนะในส่วนของตัวเรือน ตัวเรือนน่ะมันจะเป็นตัวเรือนที่มีความบางมาก และเพื่อนๆดูการประกอบ การประกอบการประกอบเนี่ยจะมีความปราณีตมากๆเลย นี่คือจุดที่ผมชอบอ่ะ ผมรู้สึกเลย Kieslect เนี่ยแบบ เขาให้มาจัดเต็มจริงๆอ่ะนะครับ แล้วเพื่อนๆดูนะ นาฬิการุ่นนี้มันจะถูกออกแบบมาเพื่อการออกกำลังกายโดยเฉพาะ ตัวของสายและตัวเรือนนาฬิกาเนี่ยนะครับมันจะโค้งลงมาแบบนี้ มันจะโอบอุ้มรัดข้อมือได้เป็นอย่างดี ตอนที่เราใส่ตอนออกไปวิ่งนะครับ ตอนที่ผมลองวิ่งเร็วๆเนี่ย นาฬิกาไม่มีการลื่นหลุดอะไรใดๆเลยนะครับ และในส่วนของสาย สายของนาฬิการุ่นนี้จะให้เป็นแบบสายซิลิโคนแบบนุ่มมานะครับ ก็สายแบบนี้มันมีข้อดีคือใส่แล้วมันจะรู้สึกนุ่มสบายระบายอากาศได้ดีนะครับ แต่ข้อเสียคือสายแบบนี้จะมีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างต่ำ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะ เนื่องจากนาฬิการุ่นนี้ให้ขนาดความกว้างของสายเนี่ยเป็นแบบมาตรฐานอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง มิล เพื่อนๆสามารถไปเปลี่ยนเป็นสายแบบแม่เหล็กก็ได้ หรือสายแบบ นาโต้ก็ได้สายผ้าก็ได้นะครับ ก็จัดเป็นอีกสายหนึ่งที่บอกเลยว่าใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ ให้ดูการประกอบด้านหลังมั่งเพื่อนๆดูนะ การประกอบด้านหลังของเขาเนี่ยก็เป็นการประกอบที่มีความประณีตครับ ด้านหลังจะเป็นตัวของเซ็นเซอร์วัด heart rate นะครับ วัด SpO2 นะครับ แล้วก็สามารถที่จะวัดการนอนหลับได้ด้วย นี่คือความเจ๋งของเขา และจุดหนึ่งที่อยากให้ดู อันนี้คือจุดที่ผมอยาก present มากๆ คือปุ่ม คือปุ่มของรุ่นนี้มันทำออกมาได้อย่างสวยงามเลยเพื่อนๆดูสิ มันจะมีด้วยกันทั้งหมดสองปุ่มนะครับ แล้วก็หนึ่งเม็ดมะยมตรงนี้ ให้ดูแบบใกล้ๆ บอกเลยสวยครับรุ่นนี้ แล้วเพื่อนๆดูนะ ผมใช้นาฬิการุ่นนี้มาเป็นสิบวันแล้วอะนาฬิกาแทบจะไม่มีการอาการโทรมหรืออาการอะไรใดๆเลยอะมันมันสวยมาก คือสามารถที่จะใช้งานไปได้ยาวๆเลยนะครับยกเว้นสายนะ สายผมว่ามันอาจจะขาดก่อนที่ตัวเรือนมันอาจจะเป็นรอยก็ได้นะครับ เอาละเพื่อนๆ เดี๋ยวๆผมงี้ดีกว่า ผมสรุปไปเลยแล้วกันว่านาฬิการุ่นนี้มันมีข้อดีอะไรบ้าง แปด ข้อ แล้วก็สรุปข้อด้อย สอง ข้อเลยแล้วกันนะครับ เอาละมาดูข้อดีข้อที่หนึ่งก่อนสำหรับผมนะ ข้อดีข้อที่หนึ่งของนาฬิกา Kieslect Actor นี่คืองานออกแบบดีไซน์แล้วก็วัสดุ อย่างที่บอกครับว่าขอบด้านข้างส่วนนี้ทำมาจากในส่วนของเซรามิก ซึ่งมันจะมีความแวววาวสวยงาม แล้วก็มีความทนทานมากกว่าโลหะ และก็เรซินทั่วไป ในส่วนของตัวเรือนเนี่ย ตัวเรือนของเขานะครับจะทำมาจากอลูมิเนียมทั้งหมด เห็นไหมมันมีความเกินราคามากๆนะครับ นี่คือจุดเด่นข้อที่หนึ่งของเขาเลยเพื่อนๆดู บอกเลยอ่ะอยากให้ไปจับตัวจริง คือเสียดาย Kieslect ผมไม่รู้ว่าเขามี shop ไหมนะ แต่ถ้ามี shop เนี่ยอยากให้ไปจับตัวจริงแบบแบบจะได้รู้เลยว่านาฬิการุ่นนี้มันดีหรือมันไม่ดี ผมอยากให้ดูจริงๆเลยนะครับ เอาละไปดูจุดเด่นข้อที่สองกันบ้างสำหรับจุดเด่นข้อที่สองที่ผมถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะคือหน้าจอครับเพื่อนๆ รุ่นนี้ให้หน้าจอมาขนาดใหญ่ถึง หนึ่งจุดหก นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวของหน้าจอเนี่ยถ้าเราดู refresh rate นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ refresh rate ตัวของพิกเซลนะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ พิกเซลนะครับ และอย่างที่บอกครับพอเป็นหน้าจอแบบ AMOLED แอล ที พี โอ เนี่ยมันจะประหยัดพลังงานมากกว่าหน้าจอ AMOLED แบบทั่วไปทำให้มันเป็นการยืดอายุการใช้งานในแต่ละวันแต่ละวันของเรานั่นเองนะครับ และความสว่างมันสามารถสว่างได้มากถึง หนึ่งพัน nit ด้วยกันทำให้เราสามารถดูเวลาในตอนกลางวันได้ง่ายมากๆนะครับ เห็นได้อย่างชัดเจนมากๆ นี่คือข้อดีข้อที่สองอ้อพูดถึงข้อดีข้อที่สอง มีจุดอีกจุดหนึ่งที่อยากให้แวะคือตรงไหนรู้ไหมคือในส่วนของหน้าปัด เพื่อนๆดูที่หน้าปัดนะหน้าปัดของนาฬิการุ่นนี้จะมีการเคลือบสารกันสะท้อนและมีการเคลือบสารกันรอยนิ้วมือ มันทำให้นาฬิการุ่นนี้นะครับมีความใหม่อยู่เสมอเพื่อนๆนึกภาพ พอเป็นหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ หนึ่งจุดหก นิ้วนะครับ แล้วถ้าเกิดเราแบบถ้ามันนาฬิกาเนี่ยไม่มีการเคลือบสารกันรอยนิ้วมือนะ นิ้วมือมันจะเปื้อนอยู่ตามนาฬิกา มันทำให้นาฬิกาอ่ะมันโทรมเร็ว มันแบบไม่สวยเร็วอะนะครับ แต่พอมีการเคลือบสารกันสะท้อนและการเคลือบสารแบบกันรอยนิ้วมือ มันจะทำให้นาฬิการุ่นนี้มีความใหม่อยู่เสมอ เพื่อนๆดูสิ นี่คือใช้มาเป็นสิบวันแล้วนะ มันยังยังยังดูใหม่อยู่เลยนะครับ นี่คือจุดที่สอง จุดที่ผมชอบนั่นเองนะครับ คือหน้าจอจัดเต็มมากๆนะครับ และจุดที่สาม จุดที่ผมชอบครับ รุ่นนี้มันใช้ชิปเซตดีมาก คือชิปเซตเป็นแบบ อี เอส Series สองพันเจ็ด ชิปเซตตัวนี้เป็นชิปเซตจากประเทศไต้หวันนะครับ แล้วชิปเซตตัวนี้มันจะให้มามากถึง Quad Core หรือ สี่ แกนสมองด้วยกัน สาเหตุที่เขาใช้ชิปเซตแบบ สี่ แกนสมองเพราะอะไรรู้ไหมเพื่อนๆดูที่ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นการ run อะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นการ run ที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็ว แต่สิ่งที่สำคัญที่อยากให้ดูคือตรงนี้ครับเพื่อนๆ นาฬิการุ่นนี้มันใช้ โอ เอส หรือระบบปฏิบัติการของมันเองนะครับ มันทำให้เราสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มได้อย่าง Pomodoro ตรงนี้ เจ้า Pomodoro เนี่ยจะมีหน้าที่ในการช่วยให้เราสามารถที่จะโฟกัสกับงานได้นะครับ มีสมาธิกับงานได้ เจ้า Pomodoro ทำงานยังไง มันจะเป็นการจับเวลาทุกๆ ยี่สิบห้า นาที แล้วก็พัก ห้า นาที มันจะมีหน้าที่ให้เราเนี่ยแบบโฟกัสกับงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือนี่คือแอปที่โหลดมาเพิ่มเติมนะครับ หรือแอปนี้ แอปที่ชื่อว่า บี บี ซี News เห็นไหมมันมีการโหลดแอปขึ้นมา นี่คือสาเหตุว่าทำไมนาฬิการุ่นนี้นะครับจึงใช้ สี่ แกนสมอง เพราะว่านาฬิการุ่นนี้ต้องการให้มีการใช้แอปในนาฬิกาได้มากขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นประหยัดพลังงานมากขึ้นนั่นเอง นี่คือสาเหตุว่าทำไมต้องใช้ Quad Core นั่นเองนะครับ นี่คือจุดเด่นข้อที่ สาม เลยนะครับ ต่อมาจุดเด่นข้อที่ สี่ ครับ เมื่อมีการใช้ Quad Core แล้วอีกอันหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคือตรงนี้ครับ ในส่วนของการวัด อยากให้ดูมากๆนี่เลยครับ การวัดการออกกำลังกาย รุ่นนี้มันสามารถวัดการออกกำลังกายนะครับได้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ รูปแบบ และสามารถติดตามสุขภาพได้ด้วยนะครับ ให้เพื่อนมาดู การติดตามสุขภาพของเขานะครับ มีตั้งแต่ในส่วนของ การฝึกหายใจนะครับ ตรงนี้เป็นการทำสมาธินะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ครับ การวัดออกซิเจนในเลือด การวัดอัตราการเต้นหัวใจนะครับ การวัดการนอนหลับมันสามารถวัดได้ และที่สำคัญครับ เราสามารถวัดได้ด้วยการกดเพียงแค่คลิกเดียวการวัดความเครียด ถ้าเรากดตรงนี้แค่คลิกเดียวนะครับ มันสามารถวัดได้หมดเลยว่าจะเป็นความเครียดนะครับ อัตราการเต้นของหัวใจด้านบนตรงนี้ หรือว่าออกซิเจนในเลือดมันสามารถวัดได้เลย และจากการที่ผมเอาไปทดลองใช้งานมานะ ค่าที่ได้ต่างๆเนี่ยมันพอๆกับนาฬิกาหลักที่ผมใช้อ้อพูดถึงนาฬิกาหลักของผมที่ผมใช้ ผมมีอีกอันนึงที่อยากให้ดูเกี่ยวกับการออกกำลังกายเพื่อมาดูที่ตรงนี้ ตอนที่ผมไปทดลองใช้นาฬิการุ่นนี้นะครับ ผมได้เอาไปใส่กับนาฬิกาเรือนหลักของผม นาฬิกาเรือนหลักของผมเนี่ยใส่มือขวา แล้วก็นาฬิกา Kieslect Actor เนี่ยใส่มือซ้ายนะครับ เพื่อนๆดูค่าที่ได้ ค่าที่ได้เนี่ยนี่คือต้องบอกก่อนนะ นาฬิการุ่นนี้นะครับ ผมต้องบอกว่าผม reset ไปหลายรอบแล้ว ผมอยากจะรู้ว่าพอ reset หลายๆรอบเนี่ยนาฬิกาจะมีความเสถียรไหม การเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือจะเป็นอย่างไรบ้าง ผมใช้เชื่อมต่อตั้งแต่โทรศัพท์มือถือ iPhone จนถึงมือถือของ Android ผมอยากรู้ว่าถ้าเราสลับการเชื่อมต่อเนี่ย การเชื่อมต่อมันจะดีไหม มันจะมีแบบมันจะเจอปัญหาที่ว่าการเชื่อมต่อมันจะไม่ติดไหมนะครับ เดี๋ยวผมเฉลยให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับ ให้ดูตรงนี้ก่อนระยะทางก่อน ในส่วนของการวัดระยะทางนั้น นาฬิกาหลักของผมนะครับทำได้อยู่ที่ประมาณวัดได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกหก กิโลเมตร Kieslect Actor นะครับวัดได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเก้า กิโลเมตร มีค่าที่ใกล้เคียงกันมากๆ ต่อมาหัวใจครับ การวัดอัตราการเต้นของหัวใจ นาฬิกาหลักของผมนะครับวัดได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้า บี พี เอ็ม Kieslect Actor วัดได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่ง บี พี เอ็ม มีค่าที่ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ต่อมาจำนวนแคลบ้างจำนวนแคลอย่างที่ผมบอกครับ แต่ละรุ่นเนี่ยจะมีอัลกอริทึมที่ไม่เหมือนกัน แต่ Kieslect Actor ตัวนี้นะครับกับนาฬิกาหลักที่ผมใช้เนี่ยมีค่าที่มีความใกล้เคียงกันมากๆ บอกก่อนนะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ครั้งแรก นาฬิกาหลักที่ผมใช้เนี่ยราคาหลักหมื่นเลยนะครับ เป็นตัวท็อปๆของแบรนด์แบรนด์หนึ่งเลยนะครับ ต่อมาจำนวนก้าวเอ้ยตรงนี้แปลกใจมากๆนะครับ นาฬิกาหลักของผมเนี่ยวัดได้อยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อยห้าสิบหก ก้าว ส่วน Kieslect Actor นะครับวัดได้อยู่ที่ประมาณ สองพ พันสามร้อยสิบเก้า ด้วยกันนะครับ ต่อมาโซนบ้างจำนวนโซนต้องบอกก่อน Kieslect Actor เนี่ยวัดไม่เหมือนกับนาฬิกาแบรนด์อื่นๆ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆเนี่ยจะวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ แต่แบรนด์แบรนด์เนี้จะวัดเป็นนาทีนะครับ ตรงนี้มีความแตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับ ถ้าเป็นนาฬิกาแบรนด์หลักของผมจะวัดได้อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เอ่อโทษครับ สิบสี่ สิบสี่ นาที สิบเอ็ด วินาที โซนหนึ่งจะวัดได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ด นาที สี่สิบสอง วินาที แต่ Kieslect นะครับวัดได้โซนสองอยู่ที่ประมาณ สิบหก นาที ห้าสิบห้า วินาทีนะครับ มันมากกว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ส่วนโซนหนึ่งจะวัดได้อยู่ที่ประมาณ สาม นาที ก็มากกว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่ถามผมว่าไอ้จำนวนที่มันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะเนี่ยมีผลไหมผมจัดว่าไม่มีผล เพราะว่าเวลาที่เราไปออกกำลังกายเนี่ยเราอยากรู้ว่าเราออกกำลังกายในโซนไหน ใช้ออกซิเจนหรือเปล่าใช้ไขมันหรือเปล่า เราก็เพียงแค่ดูว่ามันอยู่เราอยู่ในโซนไหนมากกว่ากันนะครับตรงนี้ แต่ตรงนี้ก็เป็นให้เป็นข้อพิจารณาอย่างหนึ่งว่าการวัดค่าเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีผลอะไรหรอกแต่อยากให้รู้ให้ดูแค่นั้นเองนะครับ คราวนี้กลับไปดูที่นาฬิกาต่อสรุปเลยแล้วกัน การวัดค่าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหรือการออกกำลังกายเนี่ย Kieslect จัดว่าทำได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับ นี่คือในส่วนของข้อที่ สี่ นั่นเองนะครับ ต่อมาคราวนี้ไปดูในส่วนของข้อที่ ห้า กัน ข้อที่ ห้า นะครับจะพูดถึงระบบ จี พี เอส รุ่นนี้จากการทดลองใช้งานของผมนะ ตอนที่ผมจับ จี พี เอส ครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกเลยว่ามันจับได้ค่อนข้างเร็ว มันอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที แล้วพอผมเริ่มจับครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม ครั้งที่ สี่ ต่อมาเนี่ยมันจับได้เร็วขึ้นแล้วนะครับ ก็รุ่นนี้สามารถจับเครือข่าย จี พี เอส ได้มากถึง หก เครือข่าย แล้วก็เป็นแบบ dual band นะครับ หรือความถี่แบบคู่ทำให้จับได้อย่างค่อนข้างเร็ว แล้วก็มีความแม่นยำนั่นเองนะครับ นี่คือในส่วนของจุดเด่นข้อที่ ห้า ครับ ต่อมาจุดเด่นข้อที่ หก ครับ เป็นจุดที่ผมรู้สึกเลยว่ามันเด่นมากๆ อย่างที่เล่าให้ฟังครับว่า มาตรฐานการกันน้ำของนาฬิการุ่นนี้เป็นแบบ PADI นะครับ องค์กร PADI นี่นะครับเขาจะมีหน้าที่ในการวัดในส่วนของนาฬิกาต่างๆ ว่าจะผ่านมาตรฐานการดำน้ำหรือไม่จะเป็นองค์กรของผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มืออาชีพ ดังนั้นนาฬิการุ่นนี้เพื่อนๆสามารถมั่นใจได้เลยครับว่ามันสามารถกันน้ำได้มากถึง ห้า เอ ที เอ็ม แล้วเราสามารถที่จะนำไปใส่ว่ายน้ำในระยะตื้นได้ดำน้ำในระยะตื้นได้นั่นเองเพราะว่าผ่านองค์กรระดับโลกมาแล้วนั่นเองนะครับนี่คือในส่วนของข้อที่ หก และข้อที่ เจ็ด ครับนาฬิการุ่นนี้นะครับให้แบตเตอรี่มามากถึง ห้าร้อย แอมป์เลยทีเดียวทำให้เวลาที่เราใส่นาฬิการุ่นนี้แบบมันจะสามารถที่จะใส่ได้ยาวๆเลยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ วันตามสเปคนะจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ วันถ้าเราเปิดระบบประหยัดพลังงานแล้วก็ใช้แบบทั่วไปนะครับแต่ถ้าเราใช้ทั้ง จี พี เอส การวัด SpO2 การวัดอัตราการเต้นหัวใจมันสามารถใช้งานได้ยาวนานอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเลยทีเดียวแต่จากการทดลองใช้งานของผมจริงๆนะจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด วันแบตเตอรี่ก็เริ่มหมดแล้วนะครับอันนี้คือจากการที่ผมได้ทดลองใช้งานมาจริงๆนะครับแล้วการชาร์จพลังงานแบตเตอรี่เนี่ยภายใน หนึ่ง นาทีนะครับมันจะขึ้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันก็จัดว่าเป็นการชาร์จพลังงานที่ค่อนข้างไวเลยทีเดียวแล้วก็สายชาร์จเนี่ยบอกเลยว่ามีความหรูหราสวยงามมากๆนะครับคราวนี้ไปดูข้อที่ แปด ข้อสุดท้ายครับการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้การเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือในการทำงานครั้งแรกนะมันเชื่อมต่อได้ค่อนข้างไวเลยทีเดียวนะครับและการเชื่อมต่อสลับเครื่องในครั้งแรกๆก็จัดว่าค่อนข้างไวและทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับและรุ่นนี้พอมีการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือแล้วเนี่ยมันทำให้เราสามารถใช้ระบบ Bluetooth Calling ได้ สามารถรับโทรศัพท์ผ่านนาฬิกาได้สามารถอ่านข้อความผ่านนาฬิกาได้และบอกเลยพอมี message เข้าโทรศัพท์มือถือผมนะนาฬิกาก็มีการแจ้งเตือนขึ้นมาทันทีก็จัดว่าค่อนข้างที่จะเร็วเลยทีเดียวนะครับและอีกจุดหนึ่งพอมีการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือมันทำให้เราสามารถเลือกแบบหน้าจอได้ไปดูที่โทรศัพท์มือถือกัน สำหรับแอปที่ใช้สำหรับนาฬิการุ่นนี้นะครับจะมีชื่อว่า เค เอส โอ เอส นั่นเองนะครับถ้าเรากดเข้าไปจะเป็นแบบนี้อ่าให้ไปดูหน้า interface ของนาฬิการุ่นนี้กันเออของแอปพลิเคชันนี้กันนะครับนี่ interface ของเขาจะเป็นแบบนี้สังเกตไหมครับว่ามันสามารถอ่านอะไรต่างๆเนี่ยได้ง่ายมากนะครับตรงนี้จะเหมาะใครล่ะผมว่าผู้สูงอายุก็สามารถที่จะดูในส่วนของการออกกำลังกายต่างๆเนี่ยได้ง่ายมากความเครียดนะครับ SpO2 สามารถอ่านได้หมดเลยนะครับตรงนี้นะครับนี่ต่อมาครับกดตรงนี้การออกกำลังกายด้านล่างสุดตรงนี้นะครับจะเป็นการเลือกการออกกำลังกายเราสามารถกดผ่านโทรศัพท์มือถือได้นั่นเองนะครับและต่อมาที่ผมอยากให้ดูที่สุดเลยคือตรงนี้ในส่วนของการเลือกหน้าปัดนาฬิการุ่นนี้นะครับมันสามารถที่จะเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดแบบ always on display หรือหน้าปัดแบบธรรมดาตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เช่นกันกดเข้าไปเป็นแบบนี้อ่านี่คือหน้าปัดที่ผมใช้บ่อยๆนะนี่คือหน้าปัดต่างๆนะครับเราสามารถเลือกได้กดเพิ่มเติมเข้าไปตรงนี้ให้ดูหน้าปัดนาฬิกาต่างๆนะครับเฮ้ยผมชอบอ่ะหน้าปัดมันดูแบบเท่ดีมันดูแนวดีนะครับผมขอลองกดให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่าถ้าใช้หน้าปัดแบบอื่นมันจะเป็นยังไงเพียงแค่กดเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็กดติดตั้งเข้าไปแบบนี้มันก็สามารถที่จะติดตั้งไปที่โทรศัพท์เอ่อที่นาฬิกาของเราได้ทันทีเลยนะครับเห็นไหมติดตั้งค่อนข้างไวเลยทีเดียวนี่เอาละไปดูกันไปดูกันอ่าเป็นไงเท่เลยไหมเอ้ยสวยดีสวยดีพอเป็นสีแดงแบบนี้นะครับเอาละไปดูอันอื่นกันต่ออันอื่นกันบ้างดีกว่า กดตรงนี้นะครับเล่นให้ดูเลยไม่เล่นไม่ยากสำหรับนาฬิกาเอ่อสำหรับแอปแอปตัวนี้นะครับตรงล่างนี่ตรงข้างล่างเนี่ยก็เป็นการจัดการการแจ้งเตือนนะครับการตั้งปลุกมันสามารถที่จะทำได้ทั้งหมดเลยหรือการติดตามสุขภาพก็สามารถดูได้เช่นกันนะครับให้ดูนี่นี่ครับเพลงต้องบอกก่อนนะครับเพลงที่เราใส่ไปในนาฬิกาเนี่ยนะครับต้องเป็นเพลงที่อ๋อเกือบลืมบอกไปแล้วตรงนี้มีคนหลายๆคนถามมาเยอะมากๆนะครับนาฬิการุ่นนี้มันสามารถที่จะใส่เพลงได้นะครับดังนั้นเราสามารถใส่หูฟังแล้วก็สามารถที่จะใส่นาฬิกาไปวิ่งได้เลยโดยที่ไม่ต้องเอาโทรศัพท์มือถือไปแล้วเพลงที่เก็บบนนาฬิการุ่นนี้นะครับสามารถเก็บได้มากถึงสามสิบเมกะไบต์ด้วยกันนะครับเพลงหนึ่งเพลงมันจะอยู่ที่ประมาณห้าเมกะไบต์อะนะครับมันก็สามารถเก็บได้อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก เพลงนี่คือนะครับแต่ต้องบอกก่อนเพลงที่เก็บเข้าไปเนี่ยจะต้องเป็น เอ็ม พี สาม เท่านั้นนะครับถึงจะสามารถที่จะเก็บได้นั่นเองนะครับอ่านี่คือในส่วนของเพลงนี่คือจุดเด่นอีกข้อหนึ่งแม่เกือบลืมพูดไปแล้วนะครับโอเคคราวนี้ออกก่อนอีกรอบออกอีกรอบนึงคราวนี้ไปดูอย่างอื่นกันบ้างดีกว่านะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของค่าโปรไฟล์ของเรานะครับตรงนี้ก็จะเป็นรางวัลของฉันจะเกี่ยวกับการที่เราเดินในแต่ละวันนะครับถ้าเราเดินทะลุ ห้าพันเก้าร้อย มันก็จะมีรางวัลเป็นแบบเป็นรูปรางวัลให้เป็นแรงบันดาลใจให้เรานั่นเองนะครับและการตั้งค่าอะไรต่างก็สามารถที่จะตั้งค่าผ่านแอปได้เลยนั่นเองอ่าโอเคคราวนี้ไปพูดถึงข้อด้อยกันบ้างอันนี้เป็นข้อด้อยที่ผมรู้สึกเลยว่ามันเป็นข้อด้อยของนาฬิการุ่นนี้จริงๆนะครับผมคิดว่าในอนาคตมันอาจจะมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ทำให้นาฬิการุ่นนี้ดีขึ้นนะครับข้อด้อยที่ผมเจอข้อที่หนึ่งคือเมื่อเราสลับเครื่องจากการเปลี่ยนแบบการเชื่อมต่อระหว่างนาฬิกาไปที่เครื่องโทรศัพท์มือถือใหม่ๆเนี่ยบางครั้งมันจะเชื่อมต่อไม่ได้เราจะต้องลบแอปทิ้งแล้วก็โหลดแอปมาใหม่แล้วทำการเชื่อมต่อกับนาฬิกาใหม่อีกครั้งหนึ่งตรงเนี้ยผมทำอยู่สักพักแล้วผมรู้สึกเลยว่านี่คือข้อด้อยของนาฬิการุ่นนี้และข้อด้อยข้อที่สองที่ผมเจอเกี่ยวกับนาฬิการุ่นนี้นะคือในเรื่องของการใช้ Bluetooth Calling ผมว่า Bluetooth Calling ของนาฬิการุ่นนี้เสียงค่อนข้างเบาถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะครับแต่ถามว่าในชีวิตจริงๆของเราอะใช้ Bluetooth Calling บ่อยไหมผมว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับแต่นี่ก็ต้องเป็นข้อเท็จจริงที่ให้เพื่อนๆได้ฟังว่าอ๋อนี่คือข้อเท็จจริงเกี่ยวกับนาฬิการุ่นนี้นะ สุดท้ายนี้นะครับเราจะมาดูขนาดน้ำหนักและราคาของนาฬิการุ่นนี้กันสำหรับขนาดนะครับนาฬิการุ่นนี้นะครับว่าจะทางซ้ายไปทางขวาจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหกจุดห้า มิลนะครับความใหญ่ของหน้าจอด้านในจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก นิ้วนะครับความลึกของกรอบครับนาฬิการุ่นนี้มาด้วยความลึกของกรอบอยู่ที่ สิบสองจุดสอง มิลถือว่าบางมากๆนะครับน้ำหนักนาฬิการุ่นนี้มาด้วยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดแปด กรัมเท่านั้นเองถือว่าเป็นนาฬิกาที่น้ำหนักค่อนข้างเบาเลยทีเดียวนะครับและราคาครับนาฬิการุ่นนี้นะครับปัจจุบันนี้ราคาเต็มจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วนะครับจะอยู่ในเรทราคาประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับขออนุญาตใส่เพื่อไม่ได้ดูใส่แล้วจะเป็นแบบนี้เลยครับนี่พอใส่บนข้อมือเฮ้ยผมว่ามันสวยดีนะแล้วมันการออกแบบอะไรต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูหรูหราเลยโดยเฉพาะขอบด้านข้างตรงนี้นะครับที่ทำมาจากเซรามิกมีความสวยงามมากๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับนาฬิการุ่นนี้เป็นนาฬิกาที่นาฬิกาที่น้ำหนักค่อนข้างเบาเลยทีเดียวนะครับอ่านี่เลยนะครับโอเควันนี้นะครับก็ขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้ละกันอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับและเจอกันคลิปถัดไปครับเดี๋ยวจะหานาฬิกาสวยๆแบบนี้มารีวิวให้อีกแน่นอนนะครับโอเควันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ